เอาหามาให้แล้วนะครับสำหรับคนที่กำลังจะหาบ้านที่ราคาไม่แพงมากแต่อยู่ในใจกลางเมืองนะครับนี่หลังนี้แกขายแบบขาดทุนเลยเจ้าของเนี่ยจะย้ายกลับไปอยู่กับลูกที่กรุงเทพอ้าวแกเลยยอมขายที่ราคาถูกๆนะนี่เดี๋ยวผมจะพาไปชมนี่ข้างหน้านี่บอกก่อนนะท่านผู้ชมนี่มีร่องน้ำผ่านด้วยแต่น้ำไม่ท่วมนะอ้าวไม่ไกลกรุงเทพมากอยู่ที่อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีตำบลศรีสำราญอ้าอยู่ใกล้โรงเรียนอยู่ใกล้วัดอยู่ในชุมชนเลยพูดง่ายสองกิโลถึงอำเภอสองพี่น้องเลยนะนี่หลังนี้บอกก่อนของพี่ดาแกแกขายอยู่แค่เดี๋ยวพูดก่อนดีกว่าพื้นที่ใช้สอยที่ดินน่ะนะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองตารางวาคุดแดงผืนเดียวนะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองตารางวาแต่บ้านนี่นะบอกก่อนเกือบสองร้อยตารางเมตรชนะอืมเกือบสองร้อยตารางเมตรเลยมีสี่ห้องนอนมีสองห้องน้ำมีหนึ่งห้องโถงมีหนึ่งห้องครัวแล้วข้างหลังนี่มีบ้านหลังเล็กๆอีกหนึ่งหลังอ้าวจุใจเลยนะครับดีกว้างๆอย่างนี้เลยแล้วรั้วดิข้างหน้าดูดิอ่ามีรั้วรอบขอบชิดเลยอยู่ในชุมชนอ่ะเดี๋ยวอยากจะรู้ยังเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาไปคุยกับเจ้าของพี่ดาเจ้าของโดยตรงเลยอ่ะตามผมบอยสิทธินาคราชมาเลยไปชมกันว่ามันคุ้มค่าแค่ไหนบ้านสร้างไม่นานไม่ได้สร้างขายสร้างเพื่ออยู่นี่แหละแต่เจ้าของมีเหตุจะต้องไปดูลูกดูหลานที่กรุงเทพอ่ะตามมาเดี๋ยวพาไปคุยกับเจ้าของโดยตรงคือพี่ดานี่เองตามมาครับ กันนะครับท่านผู้ชมนุ่นเห็นไหมฮะข้างหน้านุ่นนะครับโรงเรียนอะไรนะพี่นะ
โรงเรียนเทศบาลห้าวัดศรีสำราญค่ะ
โรงเรียนเทศบาลห้าวัดศรีสำราญนะ
แล้วก็เป็นทางรถไฟตรงกลางค่ะ
เป็นทางรถไฟด้วย
ค่ะมีทางรถไฟค่ะ
แสดง แสดงว่าเจริญเลยนี่เดี๋ยวบางคนถามพี่ดาวรอผมแป๊บนึงนะครับ
ค่ะ
มีคน เอฟ ซี ถามมาว่าขอข้างหน้าอีกรอบหนึ่งได้เลยท่านผู้ชมผมพูดซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะของพี่ดาเนี่ยอยู่ตำบลสองพี่น้องนะอ่าสุพรรณบุรีตำบลศรีสำราญบ้านเลขที่สองศูนย์สองหมู่สองนะนี่ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะสี่ห้องนอนนะครับสองห้องน้ำนะครับหนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องครัวแล้วก็มีข้างหลังอีกหนึ่งบ้านนะนี่อย่างนี้เลยนะครับเบอร์พี่แกนะก่อนจะเข้าไปข้างในผมพูดให้อีกรอบหนึ่งนะครับเบอร์ของพี่ดานะครับขายเพราะว่าไปอยู่ก็ดูแลลูกหลานนะพูดง่ายๆเบอร์พี่เนี่ยแกจดไปอีกรอบหนึ่งนะเบอร์เบอร์โทรเบอร์ไลน์บางคนเพิ่งเข้ามา ศูนย์ แปด ห้า สาม ห้า แปด หนึ่ง หก ห้า ศูนย์ อีกรอบหนึ่งนะครับ ศูนย์ แปด ห้า สาม ห้า แปด หนึ่ง หก ห้า ศูนย์ เจ้าของโดยตรงขายเลยในราคา สามล้านห้าแสนเก้าหมื่น รวมค่าโอนทั้งหมดอ่ะผมพูดทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะครับหลายคนจะได้ ชัดเจนในข้อมูลนะนะแล้วหันหน้าบ้านนี่นะหันไปทางทิศใต้อ่ะไปดูในบ้านกันนิดนึง
ค่ะ เชิญค่ะคุณบอย
พี่ดาครับนิดนึงก่อนเข้าไปผมถามพี่อีกรอบนึงนะครับ
ค่ะ
ของในบ้านเนี่ยเห็นอะไรพี่ให้บ้างหรือยังไงหรือมาคุยหรืออะไร
อ่า เดี๋ยวมาคุยกันค่ะ
เดี๋ยวมาคุยกันได้หมดเลย
ค่ะ
อ่าว่าให้อะไรบ้างนะครับอ่าคุยถูกอกถูกใจก็ให้หลายอย่าง
ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ถามอีกรอบหนึ่งพี่ไอ้เบอร์ที่พี่บอกเนี่ยเบอร์โทรเบอร์ไลน์ของพี่ดาเนี่ยศูนย์ แปด ห้า สาม ห้า แปด หนึ่ง หก ห้า ศูนย์ มาเช้าสายบ่ายเย็นมาตอนไหนดีสุดพี่ครับ
ค่ะ อ่า คือถ้ามาก็มาตั้งแต่เช้าได้เลยค่ะ
คือไม่มีเวลาจำกัดเลย
ไม่มีเวลาจำกัดค่ะ
อ๋อ เมื่อกี้พี่ดาบอกว่าอยู่ที่ร่มเกล้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ย้ายไปอยู่ที่นั่นกับลูกกับหลาน
ค่ะ
จากร่มเกล้ามาเนี่ยใช้เวลานานไหมพี่มาสองพี่น้องสุพรรณเนี่ย
ก็ประมาณกิโลเอ้ยประมาณชั่วโมงกว่าๆค่ะ
ชั่วโมง
ถ้าพี่ดาขับรถถ้าเกิดแฟนขับนะคะ
อ่ามีแฟนคลับก็ชั่วโมงกว่าๆเท่านั้นนะครับนี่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 ก็ถือว่าไม่ไกลมากอ่าผมถามอีกนิดนึงครับพี่ดาครับ
ค่ะ ค่ะ
สมมุติว่าซื้อกับพี่ดาแล้วเนี่ยวางเงินจองเยอะไหม
ก็
แสนนึงได้ไหม
พี่ พี่ดาคิดว่า ไม่เยอะค่ะ เอาแค่แสนเดียวค่ะ
แสนเดียวจองแสนเดียวให้เวลาหนึ่งเดือนอ่านี่ท่านผู้ชมสวยเด่นเป็นสง่าแต่ท่านผู้ชมฟังไปพร้อมผมนะวันนี้ขออนุญาตไม่เข้าห้องนอนเพราะพี่เขาเก็บของเก็บของด้วยให้ดูคร่าวๆพอเพราะว่ารักษาทรัพย์สินของพี่ด้วยถึงแม้พี่จะขายเนี่ยในเรื่องความปลอดภัยเราก็ต้องรักษาให้กับเจ้าของบ้านด้วยแล้วกันเนาะ
ค่ะ หนึ่งเดือนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
อ่าใครจะชมก็มาชมมาแล้วกันนะครับนี่แล้วอย่างที่พูดอีกครั้งหนึ่งก่อนจะเข้าไปลึกเดี๋ยวมันจะมองไม่เห็นมองไกลๆเนี่ยบางคนไม่รู้อยู่ที่ไหนนะจับพิกัดเอาแล้วกันไอ้ตึกขาวๆอ่ะนะครับโรงเรียนเทศบาลอะไรนะครับพี่
โรงเรียนเทศบาลห้าวัดศรีสำราญค่ะ
โรงเรียนเทศบาลห้าวัดศรีสำราญหรือง่ายๆว่าอยู่ในตัวอำเภอสองพี่น้องเนี่ยแค่กิโลสองกิโลก็ถึงแล้วโอ้โหขอบคุณมากแอปสีดำเก้าร้อยสี่สิบเอ็ดคนนะครับใครเข้ามาชมก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับพี่ก็ไม่อยากขายหรอกนะครับที่ขายเพราะว่ามันมีเหตุนะต้องไปดูแลลูกหลานแล้วให้อีกครั้งหนึ่งก่อนเข้าไปข้างในนะนี่ เห็นตัวเลขนะหูผึ่งตาโตกันเลยนะครับนี่จดไปแล้วกันนะบ้านพรศิวะนะครับพรพระศิวะคือพี่เขานับถือในสายฮินดูนะครับในองค์เทพสายฮินดูกันเลยชื่อนี้นะครับอ่าเป็นสิริมงคลกันเลยไปเดินอย่าเพิ่งเข้าห้องนอนเลยพี่เดินไปข้างหลังบ้านกันก่อน
ค่ะ
อ่าห้องนอนสี่ห้องอันนี้นับหนึ่งใช่ไหมพี่
ค่ะหนึ่งค่ะอันเนี้ยจริงๆแล้วเป็นสองห้องค่ะ
อ่านี่ นี่ทำ
แต่ว่าเราต้องการที่กว้างก็เลยทำเป็นห้องเดียวค่ะ
อ่าท่านผู้ชมเห็นไหมครับอ่าสูงเด่นเป็นสง่าสวยโล่งเลยพื้นที่ใช้สอยท่านผู้ชมบอกไปแล้วถ้าเป็นพื้นที่บ้านเนี่ยสองร้อยตารางเมตรคร่าวๆนะแต่ถ้าเป็นพื้นที่ดินเนี่ยวัดออกมาก็ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองตารางวาโฉนดคุดแดงสบายใจได้แล้วน้ำไม่เคยท่วมมาก่อนนะครับเดี๋ยวตามพี่เข้าไปก่อนนี่พี่อันนี้ห้องกินข้าวเหรอ
ค่ะ
อ้าวอย่างนั้นบ้านพี่ก็มีสี่ห้องนอนหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องทานอาหารแล้วก็หนึ่งห้องโถงนี่ครับ
ค่ะ
แล้วก็เรือนรับรองหลังเล็กๆอีกหนึ่งหลัง
ค่ะข้างหลังค่ะ
โอ้โห คุ้มค่ามากท่านผู้ชมอย่าลืมนะจดเบอร์พี่เขาไว้นะครับราคาตรงๆของพี่เขาเลย สามล้านห้าแสนเก้าหมื่น เบอร์พี่ดาบอกให้อีกรอบหนึ่งนะครับศูนย์ แปด ห้า สาม ห้า แปด หนึ่ง หก ห้า ศูนย์อ่ะเดี๋ยวดูก่อนโต๊ะตัวนี้ให้ไหมพี่
อ่า ถ้าเกิดว่าอ่าสนใจชอบให้ค่ะ
ใครชอบไม้สักใช่ไหมไม้อะไรพี่
อันนี้เป็นไม้เก่าค่ะค่ะ
ไม้เก่าใครชอบเอาไปไม่ชอบเดี๋ยวพี่เอากลับให้อ่า นี่ท่านผู้ชม หันหน้าไปข้างนี้โล่งไหมท่านผู้ชมโล่งไหมตรงนี้ผมว่าโล่งสวยนะดูฝ้าดิดูระดับฝ้าสูงมากเลยนะครับผมว่าสูง สามเมตรครึ่งได้ไหมพี่ดา
ค่ะ
ประมาณนั้นนะเนาะ
ค่ะ
สร้างได้สองปีอ่าสร้างสองปีก็ประมาณสร้างปีประมาณหกหกแล้วกันอ่าอันนี้หกแปดนะครับโอ้ไม้สัน ไม้สักเก่าเหรอโอ้ขอบคุณมากนะครับผมเรียกไม่ถูกนะครับหลายคนเรียกมาเรียกไม่ถูกเลยนะครับนี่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 เดี๋ยวค่อยไปพี่แป๊บหนึ่งแล้วอันนี้อีกห้องหนึ่งอ่าอันนี้พี่เก็บของไว้เป็นห้องพระผมขออนุญาตไม่พาเข้าไปแล้วกันเนาะรักษาทรัพย์สินให้พี่ใครจะมาชมกับตากับตัวนี่มาได้ตลอดเวลาเลยนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมกันไปดูห้องต่อไปกันก่อนพี่ อันนั้นห้องอะไรพี่
อันนี้เป็นห้องนอนค่ะแต่ว่าเราไม่ได้อยู่เราก็เลยเก็บของบางทีอยู่มั่งไม่ได้อยู่มั่ง
อ่าเดี๋ยว แง้มๆหน่อยนะพี่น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 ี่
ค่ะค่ะได้เลยค่ะ
ท่านผู้ชมอยู่แบบบ้านๆไม่ได้สร้างเพื่อขายนะอยู่เพื่ออยู่เองสร้างเพื่ออยู่เองเพราะฉะนั้นเนี่ยสไตล์คือการเก็บของเนี่ยเป็นสไตล์ของพี่เขาเองนะครับเพราะฉะนั้นไม่ได้ขายก็เลยจะเป็นสไตล์นี้นะแล้วก็อยู่ได้จริงตามนี้เลยอะไรที่ซื้อแล้วจะขอพี่เขาก็คุยอะไรที่ไม่อยากได้จะซื้อแล้วจะให้พี่เขากลับไปก็คุยกันแล้วกันเนาะนี่แล้วห้องนี้เป็นไงล่ะอ่าประตูหน้าพี่เป็นประตูเลื่อนใช่ไหมครับ
ค่ะประตูสองชั้นค่ะ
ประตูสองชั้นด้วยอ่าโจรขโมยมีไหมพี่แถวนี้
ตั้งแต่พี่มาตั้งแต่พี่อ่าพูดว่าตั้งแต่พี่โตมาจากที่นี่นะคะ แล้วก็พี่มาอยู่ตรงเนี้ยอ่าไอ้ที่โตไม่ต้องพูดถึงเอาแค่มาอยู่ตรงเนี้ยไม่มีค่ะ
เอาง่ายๆพี่สุพรรณบุรีสองพี่น้องเนี่ยพี่ตอบมาสองประเด็นแล้วประเด็นแรกพี่บอกว่าตั้งแต่เกิดยันโตปัจจุบันเนี่ยน้ำไม่ท่วมข้อที่หนึ่ง
ไม่เคยท่วมค่ะ
ข้อที่สองพี่บอกว่าตั้งแต่เกิดมาถึงปัจจุบันเนี่ยขโมยขโจรแทบไม่เคยมี
ค่ะ
อ่าสบายใจได้ออกไปนี่คือร้านค้าร้านขายเต็มหมดแล้วมั้งพี่
ค่ะ
ขายอะไรบ้างอะแถวนี้
ตอนนี้ก็มี มีเกือบทุกอย่างมีขายไข่ขายปกของชำพวกอะไรมีหมดในเซเว่นเซเว่นมันก็มีหมดเลยค่ะ
อ่ะ จากนี้ไปเซเว่นกี่กิโลพี่
ประมาณ อ่าสะดวกซื้อประมาณไม่ถึงกิโลค่ะ
อ่ะไม่ถึงกิโลมีหลากหลายร้านค้ากันเลยเพราะมันอยู่ในแทบเรียกว่า
เยอะมากค่ะร้านค้าที่นี่เยอะมาก
เอาง่ายๆพี่มันอยู่ในตัวอำเภอสองพี่น้องสุพรรณบุรีเพราะฉะนั้นเนี่ยความเจริญมันมีอยู่แล้วอ่าสงบเปี่ยวไหมพี่กลางคืนไม่เปี่ยวมั้ง
ไม่เปลี่ยวค่ะ
อยู่ได้สบาย
อยู่สบายค่ะ
ถามตรงๆพี่ เสียดายไหม
คือถามตรงๆตอบตรงเลยค่ะว่าเสียดายเพราะบ้านหลังนี้ เรา เรา คือเราตั้งใจสร้างสร้างเพื่ออยู่เอ่ง
อา ท่านผู้ชมดูอากัปกิริยาของพี่เขาแล้วกันด้วยความเสียดายมันออกมาทางแววตาออกมาทางอากัปกิริยานะครับพี่เขาไม่อยากขายหรอกมันมีเหตุจำเป็นที่เราต้องขายนะครับเพราะฉะนั้นไม่มีใครเขารักขายสิ่งที่เรารักหรอกท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมมากนะฝากแชร์ฝากกดไลค์ให้พี่เขาด้วยแล้วกันนะครับขอหัวใจรัวๆเป็นกำลังใจให้พี่เขาหน่อยมันมีเหตุและผลที่จะต้องพูดง่ายว่าเนาะไปอยู่ที่นู่นไปอยู่กับลูกกับหลานกับพี่เนาะมันก็เลยมีเหตุจำเป็นตรงนั้นนะครับสุพรรณน่าอยู่ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามาชมกันอ่ะ
รับรองบ้านหลังนี้ใครซื้อไปไม่แพงแน่นอนค่ะ
อ่ะพี่พูดมาก็ดีแล้วชี้พงให้กระลอกชี้พงให้ผมอีกได้ข่าวว่าขายแบบขาดทุน
ขาดทุนเลยค่ะไม่ได้ขายเกือบขาดทุนเพราะว่าหลังนี้สร้างประมาณสี่ล้านห้าค่ะ
ท่านผู้ชมผมไม่ได้มาพูดเพื่อการขายไม่ได้เป็นนักการตลาดเพื่อพูดโน้มน้าวนะวันนี้พี่แกขายหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองตารางวาบ้านพร้อมที่ดินทุกอย่างเนี่ยแกขายอยู่ สามจุดห้าเก้า ล้านพร้อมค่าโอนทุกอย่างแต่พี่แกบอกว่าแกขายที่ดินเอ้ยขอโทษเขาบอกว่าสร้างที่ดินสร้างบ้านหลังนี้มาเนี่ยสี่ล้านกว่าใช่ไหมพี่
ค่ะเพราะโครงสร้างอัดแน่นเลยค่ะ
ยังไม่รู้ มาดูจะไม่เห็นรอยร้าวรวมทั้งหมดพี่บ้านพร้อมที่ดินที่พี่ลงทุนไปมานานเท่าไหร่
ประมาณสี่ล้านห้าค่ะ
ประมาณนั้นรวม
ประมาณนั้นค่ะ
รวมราคาที่ดินแล้วด้วย
อ่าที่ดินยังไม่รวมค่ะ
ถ้ารวมที่ดินประมาณเท่าไหร่พี่
ที่ดินตอนนี้ก็ประมาณอ่า ประมาณเกือบเกือบล้านเหมือนกันค่ะ
เกือบล้านเอาง่ายๆต้นทุนพี่ห้าล้านกว่าพี่ขาย
ค่ะ ค่ะ
สามจุดห้าเก้า ล้านพอละไม่เรื่องเยอะไม่เรื่องมากขอให้มันขายได้เถอะจะได้จบๆ
เพราะว่าลูกบอกว่าเออแม่ไม่เป็นไรหรอกขาดทุนก็ไม่เป็นไรแต่อยากให้ไปดูลูกดูหลาน
เอาง่ายๆว่าจะหลอกหลอกคำว่าหลอกให้แม่ไปเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเอาพูดง่ายๆเนาะอ้าวไม่เป็นไรพี่อ่ะเดินไปดูกันสักหน่อยหนึ่งท่านผู้ชมอ่าอันนี้คือขายแบบจริงใจมากนะระหว่างที่พี่เดินไปผมก็แวะอีกแล้วครับนี่เก็บข้าวเก็บของแบบลูกทุ่งลูกทุ่งแต่
นั่นก็อีกห้องหนึ่งค่ะคุณบอย
ก็เป็นสี่ห้องนอน
ค่ะ
นับหนึ่งตรงนี้นะท่านผู้ชมใครสวยสวยฝากพิมพ์สวยมาหน่อยแล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาอันนี้นับสองห้องนอนนะแล้วส่วนมาหันด้านมาด้านนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งห้องพระนับสามห้องนอนแล้วทางที่เข้ามานับสี่ห้องนอนอันนี้คือห้องนั่งทานข้าวท่านผู้ชมสูงโปร่งอากาศค่อนข้างจะดีนี่ใครสวยขอกำลังใจอีกนิดนึงเนี่ยผมกระซิบนิดนึงพี่ก็พูดไปในน้ำตาคอไปเลยนะถ้าใครสังเกตดูนะครับเจ้าของขายเองราคานี้แล้วสบายใจได้ในสไตล์ของบอยสิทธินักราชไม่ใช่ขายไม่ใช่พี่เขาบอกสามล้านบาทถ้วนแล้วผมมา
ค่ะ
turn กลายเป็น สามจุดห้าเก้า ล้านตอนแรกพี่เขาขายพี่ ตอนแรกพี่ขายเท่าไหร่เอาเอาเอาไหนๆก็พูดไปเลย
ตอนแรกขายอยู่สามล้านแปดสามล้านแปดแสนเก้าหมื่นบาทค่ะ
มันเศรษฐกิจแบบนี้มันเป็นขูดเลือดกระปูนะทุกคนก็ลำบากพอตัวละลดมาสามแสนขายในราคานี้พอแล้วพี่ขอให้มันขายได้เหอะใน
ค่ะ
สามจุดห้าเก้า ล้านพอ
ก็เลยว่าอ่ะไม่เป็นไรเพราะว่าถ้าคนแบบไงอะเขา ตอนนี้เศรษฐกิจมันแย่นะคุณบอยพูดถึง
อืม
เราเองเราก็แย่ตามเหมือนกันก็เลยว่าอ่ะไม่อ่ะค่ะไม่เป็นไรเผื่อเขาเป็นเจ้าของที่ก็ให้เขา
อ่าอย่าลืมนะผู้ชมไม่แพงขอบคุณมากนะครับราคาก่อสร้างสูงลองมาชมดูนะครับเดี๋ยวจะหาว่าผมพูดมั่วพูดโน้มน้าวเพื่อการขายลองมาดูด้วยตาแล้วกันนะเบอร์
อันนี้ห้องครัวค่ะ
อ่าเดี๋ยวตามพี่เข้าไปในห้องครัวแต่บอกเบอร์พี่เขาก่อนก่อนที่จะเข้าห้องครัวนะเบอร์พี่ดาเป็นทั้งเบอร์โทรเป็นทั้งเบอร์ไลน์ผมจะกราบขอบพระคุณแทบตากแนบตากทุกคนเลยนะถ้าช่วยพิมพ์เบอร์พี่เข้ามาหน่อยเพื่อเป็นการแชร์ให้เขาหน่อยแล้วกันเนาะเบอร์พี่ดานะครับเป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์เนี่ยจะพูดแล้วช่วยพิมพ์มาหน่อยนะครับเบอร์นะศูนย์แปดห้า สาม ห้าแปด หนึ่งหกห้าศูนย์ อ่าช่วยพิมพ์อีกนิดนึงนะท่านผู้ชมนะ ศูนย์แปดห้า สามห้าแปด หนึ่งหกห้าศูนย์ เป็นเบอร์โดยตรงของพี่เขาเลยนะครับ แล้วตอนนี้แอดมินก็ขึ้นเบอร์โชว์ให้ชมนะครับ นี่อีกหนึ่งห้องนะครับสองห้องน้ำอันนี้เป็นห้องน้ำห้องกลาง ห้องโถง ห้องเขาเรียกว่าห้องน้ำส่วนรวมอ่าสะอาดสะอ้านมากนะครับอ่าพี่เขารักษาของสะอาดสะอ้านนะ เพียงแต่ว่าบ้านมันกว้าง อันนี้ห้องอะไรครับพี่
อันนี้ห้องครัวค่ะ
ห้องครัวอ้าว
ห้องครัวก็มีแบบอุปกรณ์แบบครัวหมดเลยเพราะเราเป็นบ้านๆนะคะ
พี่รบกวนมายืนข้างหน้ากล้องผมนิดนึง พี่เป็นบ้านๆหมายความว่า คือบ้านๆกับความว่าบ้านๆก็คือบ้านๆอ่ะอยู่ยังไงทำอย่างนั้น ขอให้มันสะอาดสะอ้านนะ
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มีกระทะก็แขวนด้วยกันหน้าต่างกันธรรมดามีเขียงก็แขวนกันธรรมดา
นั่นแหละค่ะ
นี่เป็นครัวไทยพี่อ่าครัวไทยแบบสบายๆที่โทษนะ พี่ทำกับข้าวกินเองบ่อยไหม
ก็บ่อยค่ะแต่อันเนี้ยสวนมัครจะทำแบบที่ไม่ที่ไม่มีฟันแต่ถ้ามีฟันจะอยู่ข้างล่างค่ะ
อ้าว อ่ะโอเค อันนี้ก็สบายใจได้ แสดงว่าครัวพี่มีสองส่วน
ค่ะ
ส่วนที่ไม่มีกลิ่นก็อยู่บนบ้านส่วนที่มีกลิ่นก็อยู่ข้างล่างอ่าเดี๋ยวพี่อย่าเพิ่งไปนะครับรบกวนนิดนึงนี่
ค่ะ ค่ะ
แล้วครัวพี่แกนี่ปูกระเบื้องเต็มพื้นที่เลยอ่าจะได้ไม่เขาเรียกสะอาดทำความสะอาดง่ายๆกันนะครับนี่โหขอบคุณทุกคนที่พิมพ์เบอร์มา นี่ผมย้อนสอนท่านผู้ชมบ้านหันหน้าไปทางทิศใต้ ผมย้อนขึ้นไปเรื่อยๆนี่ย้อนไปเห็นไหมเห็นไหมฮะย้อนขึ้นไปนี่บ้านพี่แกนี่กว้างนะผมคำนวณด้วยสายตานะประมาณเกือบสองร้อยตารางเมตร ถือว่ากว้างอยู่ไม่ได้แคบไม่ได้เรียกว่าหดหู่เข้ามานี่โปร่งโล่งสบายสบายเปิดไฟซะหน่อยนึงนี่ก็โล่งเลย แล้วก็กลางคืนนี่ขับรถมาดูเถอะผมว่าแถวเนี้ยเจริญนะสองพี่น้องสุพรรณบุรีนี่ใครว่าไม่เจริญลองขับรถมาเถอะนะค่อนข้างจะเจริญเลยนี่เดี๋ยวก่อนจะไปดูส่วนอื่นยังไงขอหัวใจรัวๆอีกสักคนละห้าดวงหน่อยท่านผู้ชมขอหน่อยคนละห้าดวงให้กำลังใจพี่เขาหน่อยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้พี่เขาหน่อยผมชอบมุมนี้อย่างเลยเนี่ยนะโล่งเขาเรียกว่าสวยมากๆอ่ะเอาโปร่งโล่งเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ พี่ครับแล้วเมื่อกี้พี่ดาบอกนะครับสามล้าน ห้าแสนเก้าหมื่น
เก้าหมื่นบาท
พี่ออกค่าโอนให้ด้วย
ค่ะเรียบร้อยค่ะ
แล้ววางจองอยู่เนี่ยพี่
วางจองขอหนึ่งแสนบาทค่ะหนึ่งเดือนค่ะ
หนึ่งแสนบาทให้เวลาหนึ่งเดือนมาถึงปุ๊บก็มาวางจองมาถึงปุ๊บก็มาวางมัดจำใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
อ่า แล้วที่ผมถามพี่ไปแล้วนะครับแถวเนี้ยขอข้อมูลเพิ่มเติมพี่ สองพี่น้องมีอะไรน่ากลัวอีกน้ำก็ไม่ท่วม โจรขโมย
ถ้าถามว่าไม่มีอะไรน่ากลัวค่ะเพราะว่าขโมยขโจรก็แทบจะไม่มีนะคะพูดถึง
อ่าเอาง่ายๆว่าไม่น่ามีอะไรวิตกมากมายนักหนา
ค่ะ
อ่ะพี่พาไปดูนอกบ้านหน่อยสิครับพี่
ค่ะ
ออกประตูหลังได้ใช่ไหม
ได้ค่ะได้ค่ะคุณบอยได้ค่ะ
นี่ท่านผู้ชมพี่เขามีสองประตูอันนี้ประตูครัวนะครับ
ค่ะ
อ่าโอ้โห
อันนี้อันนี้ถ้าเกิดทำเป็นพวกไร้ฟันก็จะมาไอเป็นมีฟันก็จะมาข้างล่างค่ะคุณบอย
ตำน้ำพริกใช่ไหมพี่โขกน้ำพริกทอดปลา
ค่ะ ค่ะค่ะ
อะไรต่างๆก็จะมาตรงนี้กันที่กลิ่นมันแรงๆอ่าเป็นอีก
ค่ะ ค่ะคุณบอยใส่ได้เลยค่ะ
ไม่เป็นไรพี่ผมตีนเปล่าเนี่ยสบายๆลูกทุ่งลูกทุ่งเลย
ไม่ไม่มัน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 มีนี่ค่ะ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรนี่ตามพี่ดาไปเลยนี่ครับข้างบนท่านผู้ชมซักผ้าก็ซักตรงนี้นะพี่นะ
ค่ะก็จะจะซักตรงนี้มีเครื่องก็เครื่องซักผ้าค่ะ
อ่า พี่พี่ดานิดนึงพี่ดานิดนึงนี่อีกหนึ่งหลัง
ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมใครว่าคุ้มมั่งหลังซ้อนหลังสองหลังเขาเรียกว่าปลูกซ้อนกันเลยนะครับหลังนี้พี่ปลูกไว้ทำไม
ต้นต้นลูกหลานลูกคิดว่าจะมาอยู่มาเที่ยวอย่างเงี้ยแต่พอดีเขาก็ไม่ได้มาสักทีไม่ได้มาอยู่เลย
อ๋อเอาง่ายๆว่าลูกจะย้ายมาอยู่แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มาเลยก็เก็บเอาไว้เก็บของก่อนเลยตอนนี้อ่า
ค่ะ
สองหลังรวมกันสองร้อยกว่าตารางเมตรท่านผู้ชมอ่าถือว่าคุ้มค่าอีกหนึ่งที่หนึ่งหลังเลยนะแต่ผมสงสัยพี่จังเลยพี่สร้างสองปีทำไมมันเพิ่งสร้างเสร็จเหมือนเมื่อวานล่ะสีมันยังสดอยู่เลยแล้วรอยร้าวก็ไม่มีล่ะ
ก็ มันไม่มีคนอยู่ไงคะแล้วก็เราสีเราก็ใช้ก็ใช้สีโอเคนะคะพูดถึง
คือคุณภาพมันได้ใช่ไหมพี่
ค่ะใช่ค่ะ
อ่าเราไม่ได้พูดเพื่อเชียร์กันนะท่านผู้ชมนี่อันนี้หลังน้อยนะอันนี้หลังเล็ก
ก็นี่อาจยังก็ยังมีมั่งเลยค่ะเพราะว่าบางทีเนี่ยมันแบบ ฝนมันตุงมันตกก็ยังมีมั่งเป็นริ้วรอยน้ำพวกนี้ค่ะ
ธรรมดานะ อ่าธรรมดาธรรมดาพี่นี่ข้างหลังบ้านนะท่านผู้ชมนี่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 แล้วรู้ว่าพี่แกเนี่ยอย่างที่บอกนะสบายใจได้แล้วก็ติดไฟนี่ไม่รู้ติดอะไรนักหนาทุกหัวเสาทุกเสามีแต่ไฟเขาเรียกว่าโคมไฟกลางคืนนี่สว่างไสวหมดเลยนะครับอันนี้ก็คือไม่ต้องห่วงเลย ข้างหลังนี่พี่ห้องเนี้ยมันมีกี่กี่ห้องนอนพี่
อันนี้มีสองห้องนอนค่ะแล้วก็มีมีห้องน้ำมีห้องครัวเหมือนกันค่ะ
สอง ฮะเดี๋ยวพี่อย่าเพิ่งนิดนึงครับพี่สองห้องนอน
ค่ะ
มีห้องน้ำ
ค่ะห้องครัวค่ะ
มี มีห้องน้ำครัวอีก
ค่ะ
โอ้ท่านผู้ชมไม่คุ้มวันนี้ก็ไม่รู้จะคุ้มวันไหนแล้วนะ
แต่ไม่เคยมีใครอยู่เลยค่ะ
ได้ หนึ่งคืนมีใครมาอยู่ไหมสักคืนหนึ่ง
ไม่มีเลยค่ะ
ตั้งแต่สร้างเสร็จ
ค่ะ
อ่ะท่านผู้ชมไป
รับประกันได้ไม่ไม่ไม่มีใครค่ะแล้วก็เนี่ยเราก็เลยเก็บของค่ะเก็บของเนี่ยเนี่ยแบบนี้เลยค่ะ
อ่า โอ้โหนี่ท่านผู้ชม
เพราะไม่มีคนอยู่
อย่าไปมองความของเยอะแยะให้มองความโปร่งความโล่งท่านผู้ชมมองไปเนี่ยมีประตูหลังนี่แล้วพี่เขาเก็บของไว้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้สบายสบายเลยใครมาอยู่ได้นี่โคตรคุ้มเลยอย่าลืมนะเนี่ยพูดเหมือนตอนเนี้ยเบอร์พี่เขาอย่าลืมเมมไว้แล้วกันนะครับชื่อพี่ดานะครับ
เดี๋ยวเวลาย้ายไปเนี่ยสามรถสิบล้อยังไม่รู้เลยค่ะ
แล้วถ้าไม่ย้ายคนซื้อเนี่ยพี่ สามจุดห้าเก้า ล้านสองพี่น้องสุพรรณบุรีกับหลังเนี้ยไม่ต่อรองเลยพี่แต่ขอของพี่ทั้งหมดเนี่ยพี่โอเคไหม
ก็เดี๋ยวมาคุยกันค่ะ
อ่าโทรมาคุยกัน
ค่ะ
เบอร์เบอร์เดิมที่พี่ให้ไว้เนาะ
ค่ะ
ศูนย์ แปด ห้า สาม ห้า แปด หนึ่ง หก ห้า ศูนย์อ่ะเดี๋ยวขอดูห้องนี้นิดนึงครับพี่
ค่ะ แล้วก็มีห้องนี้ค่ะ
โอ้โหท่านผู้ชม อุ้ยเดี๋ยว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 ท่านผู้ชมขอที่จะเข้าไปข้างในหน่อยนะครับนี่นี่นี่มันโอเคเลยอ่ะมันกว้างมันโปร่งมันโล่งนะมันอยู่ได้จริงนะครับท่านผู้ชมนี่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 สูงโล่งเลยนะครับใครมีลูกหลายคนนะครับลูกเด็กเล็กแดงนี่เอามาอยู่ได้สบายสบายเลย
แล้วก็ต่อมีห้องน้ำค่ะ
มีห้องน้ำด้วย
ค่ะ
มีห้องทำครัวด้วย
ค่ะ
อ้าวอย่างคุ้มท่านผู้ชมมองด้วยตาเนี่ยมองด้วยกล้องเนี่ยอาจจะเก็บข้อมูลไม่หมดท่านนัดพี่ดามาเถอะนัดคุณดามาเถอะมานัดชมของจริงดูที่มันคุ้มอย่างที่กล้องมันเห็นไหมกล้องมันอาจจะหลอกตากล้องมันอาจจะเสแสร้งกล้องมันอาจจะให้ข้อมูลไม่หมดแต่เมื่อท่านมาดูแล้วเนี่ยลองมาชมว่ามันดีจริงหรือเปล่าอ่า ตรงนี้พี่เวลาจะออกไปข้างนอกเนี่ยจะต้องทะลุบ้านหลังใหญ่เหรอ หรือมันมีทางออกไปหลัง
ไม่มีทางออกข้างๆนี่ค่ะ
ไปดูหน่อยได้ไหมพี่
ได้ค่ะข้างนี้เลยค่ะคุณบอยเนี่ยเดินออกไปด้านนี้เลยค่ะ
อ่า อ้าวสบายเลยพี่
อืม
พี่ดานิดนึงครับผมถามพี่ดานิดนึงก่อนเดินไปก็จะแวะถามไปเรื่อยๆ
ค่ะ
พี่บอกว่าของกินมี ของใช้มี สถานีตำรวจเพื่อความปลอดภัยก็ไม่ไกล
ไม่ไกลค่ะ
โรงพยาบาลก็ไม่ไกลกรุงเทพก็ชั่วโมงครึ่งก็ถึง
ไม่ไกลค่ะ ค่ะ
เอ๊ะอย่างนี้พี่ผมถามพี่นิดนึงแล้วพี่ไม่เก็บไว้สักสิบปีแล้วค่อยขายล่ะถามนิดนึง
โอ้โหลูกทุกวันนี้ลูกบ่นมาอะไรก็บ่นทุกทีว่าแม่ไม่มีใครดูหลานไม่มีใครดูหลานเพราะว่าหลานก็สิบสิบสิบสามแล้วก็สิบเอ็ด
ก็เอาง่ายๆว่ายิ่งเก็บไว้ยิ่งโทรมยิ่งเก็บไว้ก็ไม่มีใครมาอยู่
ค่ะ ใช่ ใช่
ขายมันตอนนี้เลยขายในราคานี้พอแล้ว นะ อ่ะไปเดินพี่เดินไปดูกันเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมนี่ให้ดูด้านหลังก่อนนะครับนี่บ้านสองหลังเหมือนซื้อหนึ่งหลังได้หนึ่งหลังเลยนะในราคาแค่สามล้านห้าแสนเก้าหมื่นพี่มีแอร์ให้กี่เครื่อง
ค่ะ อ่าตอนนี้มีเครื่องเดียวค่ะ
ห้องที่พี่นอนอยู่
ค่ะเพราะว่าพี่เองมันไม่มีใครมาอยู่กับพี่เองค่ะ
พี่ผมถามนิดนึงพี่สร้างไว้เกือบสองปีเนี่ยพี่อยู่สักประมาณกี่วัน
อยู่ไม่ถึงปีค่ะ
ไม่ถึงปี
เพราะบางทีวันสองวันสามวันอย่างเงี้ยอาทิตย์หนึ่งบางทีมาวันหนึ่งอาทิตย์บางทีไม่มาเลยค่ะ
อ่าก็ไม่แน่นอนอ่าโอเคคุ้ม
ไม่แน่นอนค่ะ ก็ข้าวของก็อยู่เหมือนเดิมค่ะ
คุ้มค่าหมดหมดคือง่ายๆเลยมันเลยดูยังใหม่เอี่ยมอยู่เลยเพราะว่าเจ้าของเนี่ยสร้างสองปีเฉลี่ยแล้วก็อยู่ครึ่งทางอยู่แค่ปีหนึ่งหรือง่ายๆเลยหกร้อยกว่าวันอยู่แค่สามร้อยกว่าวันคุ้มค่าอีกหนึ่งที่ไปตามพี่ดาไปดูข้างหน้ากันท่านผู้ชม
ค่ะเชิญค่ะด้านหน้าค่ะคุณบอย
อ่าท่านผู้ชมจำไว้แล้วกันนะผมเรียกว่าไลฟ์สดพร้อมได้ทำให้เห็นหมดเลยแล้วนี่ท่านผู้ชมสังเกตดูไฟหัวเสาพี่เขาโอ้โหสว่างไสวเลยสุพรรณนะสองพี่น้องตำบลศรีสำราญเนี่ยเดี๋ยวนี้ถนนหนทางเขาดีนะเดินทางง่ายๆนะต้องลองมาชมนะเดี๋ยวหาว่าผมมั่วหาว่าผมโม้ลองมาดูด้วยตาด้วย
ตรงนี้
ท่านผู้ชมแล้วกันเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนี่ให้พี่ดาแกเดินไปก่อนแล้วเดี๋ยวผมเดินตามไปพี่ดาเดินไปก่อนเลยครับ
ค่ะ
นี่ตามผมมานะเดี๋ยวพาไปดูกันนี่ อ้าวโล่งไหมเล่าพื้นที่เกือบครึ่งไร่อ่ะร้อยเจ็ดสิบสองตารางวาแต่มันกว้างขวางมันทำอะไรได้เยอะเลยแล้วประตูรั้วพี่เขาเนี่ยโอ้โหเป็นสแตนเลสซะด้วยดิไม่ไม่เรียกว่าคุ้มอ่ะนะมาอยู่แล้วคุ้มค่าแน่ๆเลยนะครับมาทำอะไรได้อีกเยอะแยะเต็มไปหมด เดี๋ยวให้พี่ดาเคยยืนรอผมไปก่อนนะเดี๋ยวผมขออนุญาตหมุนตัว
ค่ะตามสบายเลยค่ะคุณบอย
อ่านี่นี่ท่านผู้ชมบางคนเพิ่งเข้ามาตอนไลฟ์สดใหม่ๆเห็นไหมล่ะมันสวยแค่ไหนเห็นไหมล่ะว่ามันคุ้มค่าแค่ไหนนะครับดูทรงเอาสิอ่าชอบตรงสูงใช่ครับสูงมากอ่าสูงเด่นเป็นสง่าเรียกง่ายๆเรียกโอ่งโถงลมพัดสบายหันหน้าเนี่ยออกทางทิศใต้ลมพัดโชยๆเย็นสบายเขาเรียกว่าเป็นทิศเรียกทรัพย์อ่านี่ท่านผู้ชมผมเชื่อนะผมกล้าท้าถ้าท่านผู้ชมไปซื้อในหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยในราคานี้ไม่มีหรอกผมให้ห้าล้านกว่าสี่ล้านไปปลายห้าล้านกว่าด้วยซ้ำถึงแม้จะเป็นมือหนึ่งนะครับมันไม่มีง่ายๆหรอกในราคาอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าพื้นที่มันเยอะทั้งเป็นพื้นที่ดินพื้นที่จัดสรรภายในบ้านส่วนใหญ่ในหมู่บ้านเนี่ยก็ประมาณร้อยกว่าตาราง ไม่ถึงด้วยหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบตารางวานะนั่นก็สามล้านสี่ล้านแล้วนะแล้วอันนี้บ้านเขาค่อนข้างจะโอ้โหใหญ่กว้างแล้วพี่ดาแกก็หลุดปากมาแล้วแกสร้างตั้งสี่ล้านกว่าอ่ารวมที่ดินก็ห้าล้านกว่าแต่วันนี้แกขายแค่ สามจุดห้าเก้า ล้านมันคุ้มขนาดไหนล่ะอ่ะเดี๋ยวจะไป ทิ้งท้ายคุยกับพี่ดาซะหน่อยเห็นป่าอ้อยอย่างนี้ไม่ต้องกลัวนะท่านผู้ชมออกไปเลี้ยวขวานิดเดียวนั่นก็ขึ้นถนนลาดยางแล้ว อ่ะพี่ดาครับก่อนจะไปพี่ดามีอะไรฝากท่านผู้ชมซะหน่อยหนึ่งไหม อ่ะพี่ดายืนตรงประตูกลางๆเลยดีกว่ามาตรงนี้ดีกว่าอ่านะนะมีอะไรฝากกันสักหน่อยหนึ่งไหม
ก็ท่านไหนสนใจนะคะ ติดต่อพี่ดาได้เลยนะคะ ติดต่อได้ทุกวันค่ะ แต่ขอถ้าเกิดจะมาดูขอติดต่อล่วงหน้าก่อนสักวันนะคะ เผื่อว่าเราไปตรงนู้นตรงนี้เผื่อไม่อยู่บ้านค่ะ
อ่าล่วงหน้าหนึ่งวันมาแล้ว
ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ
ถ้ามาดูแล้วไม่ซื้อก็ไม่ว่ากัน
ใช่ค่ะยินดีค่ะดีใจด้วยค่ะที่เข้ามาดู
อ่า มา อ่า ครับมาแล้วเฟอร์นิเจอร์อันไหนอยากได้ก็บอกไม่อยากได้ก็บอกคุยกันรู้เรื่องคุยกันง่ายๆคุยด้วยเขาเรียกว่ามาสัมผัสเจอหน้าคุยกันต่อหน้าง่ายๆอย่างนั้นเลยเบอร์พี่นะครับอ่าเดี๋ยวพี่ดาเดี๋ยวผมจะให้พี่บอกเบอร์พี่อีกนิดนึงท่านผู้ชมผมจะไปแล้วจะลงไลฟ์จะลงคลิปแล้วนะอย่าเพิ่งรำคาญผมขอฝากเบอร์พี่ดาไว้อีกรอบนึงนะครับเหตุจำเป็นของพี่เขาขายคือเขาต้องไปอยู่กรุงเทพนะครับเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นพี่เขาไม่ขายอยู่หรอกนะครับเพราะฉะนั้นมันมีเหตุอ่ะพี่ดา จะขอเบอร์พี่ช้าๆแล้วจะให้อ่า เอฟ ซี หรือท่านผู้ชมทุกคนเนี่ยช่วยกันจดช่วยกันจำช่วยกันเมมไว้อ่าเวลาติดต่อพี่จะได้ง่ายๆ
ค่ะ ค่ะ
ติดต่อพี่ดาเบอร์อะไรนะ
ค่ะ เบอร์ศูนย์แปดห้าค่ะ สามห้าแปด หนึ่งหกห้าศูนย์ค่ะ
อีกรอบเดียวครับพี่
ศูนย์แปดห้า สามห้าแปด หนึ่งหกห้าศูนย์ค่ะ
อ่ะฝากไว้ด้วยท่านผู้ชมด้วยความจริงใจด้วยความเคารพด้วยข้อมูลที่สัตย์จริงทั้งหมดนะครับใครชอบฝากพิมพ์ชอบให้กำลังใจฝากกดแชร์ฝากกดไลค์ให้พี่กันด้วยแล้วกันนะ
ขอบคุณมากๆค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ
อ่าโอเคครับนี่ลงไลฟ์ขนาดเจ็ดคนเจ็ดร้อยกว่าคนผมก็ลงแล้วเพราะมันหมดหน้าที่ของผมคือหมายความว่าผมนำเสนอครบให้ตีแผลหมดแล้วนะครับเจ็ดร้อยกว่าคนก็ขอบคุณมากๆแปดร้อยกว่าคนตอนนี้นะครับขอบคุณมากๆขออนุญาตลงไลฟ์ด้วยแล้วกันเนาะฝากติดตามผมบอยสิทธินาคราชด้วยแล้วกันนะครับทุกทุกแปลงเจ้าของขายโดยตรงเบอร์เจ้าของทุกเบอร์ไม่มีเบอร์ผมราคาเจ้าของทุกแปลงไม่มีบวกไม่มีเม้มไม่มีซิกแซกนะครับไม่มีเอาราคาไป turn ไม่หาผลประโยชน์จากการขายแม้แต่หนึ่งสลึงเพราะฉะนั้น โทรหาเจ้าของได้อย่างสบายใจเลยแล้วกันอ่ะวันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมมากผมบอยสิทธินาคราชขอกราบลาฝากติดตามชมไลฟ์สดทุกวันเลยแล้วกันนะครับติดตามชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์ไว้ทั้งแอปสีแดงแอปสีดำแอปสีฟ้าเลยแล้วกันขอบพระคุณครับ
เพราะว่า